เริ่มต้นเช้านี้ด้วยร้านติ่มซำชื่อดังใน ภูเก็ตรู้สึกว่าเขาจะเปิดมาประมาณร้อยปีแล้วนะ ชื่อร้านว่า ม่วน ส่วนเฮี้ยงประมาณนี้หรือเปล่าพี่แอล
น่าจะใช่นะ
ใช่อยู่ติดซะ
สาขาสองอันนี้เป็นสาขาสอง
ใช่ค่ะอยู่ติดกับโรงแรมเลย อันนี้คือเรานอนโรงแรมตรงเนี้ยใช่ไหมแล้วเราจะได้ยินเสียงเขาเรียกคิวตอนเช้าแบบทุกเช้าเราก็สงสัยว่าร้านอะไรวะเลยไปหาข้อมูลมาแล้วก็เลยเจอว่าเอ้ยมันเป็นร้านติ่มซำชื่อดังอ่ะของภูเก็ตเลยอายุกว่าร้อยปีแล้วเดี๋ยวเราไปลองชิมกันค่ะ
希望之光在心中燃起，照亮我们前行的方向。未来的日子充满期待，让我们一起追逐梦想。
เผือกทอดอย่างดีอืมอร่อย
ต่ออร่อยไหม
อันนี้อะไรลูกชิ้นปลา
อันนี้ลูกชิ้นปลา อันนี้เป็น มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ
หมูตุ๋น
กระดูกหมูตุ๋น
น้ำแดงอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยอร่อย
อร่อยมาก
อร่อย
อร่อย
จอปู
เออก็สมกับเป็นร้านชื่อดังนะเนี่ย แนะนำเมนูหน่อยว่าถ้าคนดูมากินควรจะเลือกกินอะไรบ้าง
แนะนำตัวนี้ค่ะซี่โครงหมูตุ๋น
อืม
อะไรสักอย่างแต่จะเป็นมันจะมีหลายน้ำแบบน้ำสีแดงเนี่ยอร่อยอันเนี้ยอร่อย
ซี่โครงหมูตุ๋น
ใช่เผือก
หมูตุ๋นน้ำแดงเออเขาเรียกหมูตุ๋นน้ำแดง
ใช่อ่าประมาณนั้น ลูกชิ้นปลาก็อร่อย
ลูกชิ้นปลา
จอจอปู
จ้อปูก็อร่อย
อ๋อจอปูนี่โดนมาก
จ้อปูอร่อยแล้วก็เผือกทอดก็อร่อยค่ะ
อ๋อเผือกทอดนี่ the best
อ่าฮะ
ต้องลอง
แล้วก็ลูกชิ้นกุ้งอ่ะลูกชิ้นกุ้งขนมจีบกุ้งเออขนมจีบกุ้งก็อร่อยไอ้ลูกชิ้นปลาก็อร่อย อะไรอีกหยก
สรุปอร่อยทุกอย่าง
ประมาณนี้
ก็อร่อยเออก็อร่อยกับทุกอย่างนะ
โอเค